สวัสดีค่ะว่างกะเที่ยว วันนี้เราจะพาไปไหว้พระ9วัดกัน ไปกันเลย
เริ่มวัดที่ 1 วัดสวนใหญ่ วัดแห่งนี้มีอุโบสถที่มีลักษณะเป็นอาคารทรงไทย มีเรือนแก้วแบบพระพุทธชินราช มีวิหารสมเด็จพระพุทธจารย์โต วัดแห่งนี้จุดไฮไลท์ก็ยังจะมีนกแก้วโม่ง เกาะอยู่บนยอดต้นไม้ใหญ่ ส่วนใหญ่คนก็จะแวะมาถ่ายรูปกันนะคะ
วัดแรกเราเข้าพระอุโบสถไม่ได้นะครับ แต่เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระข้างนอกกัน แล้วก็ทำบุญที่นี่สักหน่อยนึงนะ
ขอญาติโยมจงตั้งใจรับพร อภิวาทนาสีลิส
วัดที่ 2 วัดชลอ ไฮไลท์ของวัดนี้จะมีอุโบสถเรือสุพรรณหงส์ที่ตั้งสง่าอยู่ภายในวัดนั้น จะเป็นอุโบสถหลังใหม่ที่สร้างขึ้นโดยหลวงพ่อสุเทพ และท่านยังเป็นผู้พัฒนาวัดชลอจากวัดเก่าที่ทรุดโทรมให้มีความสวยงามและเจริญรุ่งเรืองมาจนถึงทุกวันนี้ วัดที่ 3 วัดโตนด
แปลกจังว่าหลายๆวัดที่ไปทำไมเขากำลังซ่อมแซมทั้งนั้นเลย ว่าปะ
ถึงระยะเวลาที่ต้องซ่อมแซมบูรณะให้ดีขึ้น
ลักษณะเด่นเป็นทรงจีนโบสถ์ไม่มีช่อฟ้าใบระกา แต่มีลายปูนปั้นรูปผักผลไม้ประดับอยู่ สันนิษฐานว่าแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของพื้นดินอันน่าภาคภูมิใจของชาวบางกรวย และผลไม้เหล่านี้ยังเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นสิริมงคลด้วย วัดที่สี่ วัดเกตประยงค์เล็กตั้งตรงจิต โดยลูกหลานของนางเกศได้ถวายที่ดินและทรัพย์สินสร้างวัดแห่งนี้ โดยเจ้าของห้างขายยาตาใบโพธิ์ได้มาทอดกฐินที่วัดนี้3 ปี สภาพวัดก็ยังทรุดโทรมเช่นเดิม จึงเกิดจิตศรัทธาที่จะสร้างและปฏิสังขรณ์เสนาสนะต่างๆ ให้สวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วเปลี่ยนชื่อเป็นวัดเกตประยงค์เล็กตั้งตรงจิต
ทั้งนี้ทางวัดยังมีเจดีย์จุฬามณี หรือเจดีย์สมใจนึก เป็นศิลปะของประเทศอินเดียให้ประชาชนได้กราบไหว้ด้วย
วัดที่ห้า วัดสักใหญ่ สันนิษฐานว่าหลวงพ่อสุโขทัยสร้างในสมัยสุโขทัยตอนปลาย โดยทางเข้าอุโบสถจะมีพญานาคอยู่หน้าบันไดทั้งสองข้าง และด้านบนสามารถกราบบูชาองค์พระพุทธรูปหลวงพ่อสุโขทัย เป็นพระพุทธรูปโบราณเก่าแก่สมัยสุโขทัยประมาณ 600-700 ปี
ตอนนี้เราเดินทางมากี่วันแล้วครับ ลองไล่สิ
ไม่ วัดที่ห้าแล้วค่ะ
วัดที่5แล้ว
วัดที่หก วัดเพลง วัดเพลงร้าง ที่ตั้งอยู่ลึกเข้าไป เป็นวัดโบราณที่ตั้งอยู่ริมคลองวัดสักใหญ่ มีบรรยากาศร่มรื่น สร้างขึ้นในสมัยอยุธยา ครั้งหนึ่งเคยเป็นวัดหลวงที่มีความสำคัญมาก โดยด้านในประดิษฐานหลวงพ่อโตอันศักดิ์สิทธิ์
ประวัติความเป็นมาไม่ปรากฏแน่ชัด แต่มีเรื่องเล่ากันว่าแต่เดิมวัดนี้ชื่อว่า วัดทองเพลง เมื่อดูจากลักษณะทางศิลปกรรมขององค์พระพุทธรูปพระประธาน และรูปแบบสถาปัตยกรรมของอาคาร สันนิษฐานว่าวัดนี้คงสร้างในสมัยอยุธยาตอนกลาง วัดที่ 7 วัดโพธิ์บางโอ ประวัติของวัดไม่ปรากฏแน่ชัด แต่เล่ากันว่า สร้างขึ้นเมื่อราวปี 2310 โดยแต่เดิมชาวบ้านแถวนี้มีอาชีพเป็นช่างสานโอน้ำแบบโบราณขาย จึงมีคำว่าบางโอต่อท้ายชื่อวัด
วัดที่ 8 วัดแก้วฟ้า ตอนนี้อยู่วัดแก้วฟ้าค่ะ สันนิษฐานว่ารัชกาลสมัยพระมหาจักรพรรดิที่นี้น่าจะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ที่สมัยพระชัยราชาธิราชเสด็จสวรรคตอย่างกะทันหัน ซึ่งพระราชโอรสองค์ใหญ่คือพระแก้วฟ้า มีพระชนมายุ 11 พรรษา ทรงได้รับการสถาปนาให้ขึ้นครองราชย์แทนได้ 2 ปีเศษๆ ต่อมาข้าราชบริพารที่มีความจงรักภักดีต่อพระแก้วฟ้าได้สร้างวัดนี้ขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์ในการรำลึกถึงพระองค์ วัดที่ 9 วัดยางป่า องค์พระประธานหลวงพ่อเหลือ และพระพุทธรูปใต้ฐานพระประธานได้รับการบูรณะ วัดยางป่านี้เป็นวัดโบราณสมัยอยุธยาที่ได้รับการบูรณะปรากฏหลักฐานจากซากกระเบื้องหลังคาของพระอุโบสถหลังเก่า บรรยากาศสงบศักดิ์สิทธิ์ มีอนุสาวรีย์พระเจ้าตากสินประทับอยู่ด้านในบริเวณวัด เพราะที่นี่เคยเป็นสถานที่ซึ่งสมเด็จพระเจ้าตากสินเคยมาตั้งทัพอยู่และได้รับชัยชนะในเวลาต่อมา
ก็ครบแล้วนะครับทั้งหมด
9 วัดค่ะ
มีวัดอะไรบ้างครับ
มีวัดสวนใหญ่ วัดชลอ วัดเกต วัดตโนด วัดโพบางโอ วัดเพลง
วัดสักใหญ่
วัดแก้วฟ้า แล้วก็วัดยางป่า
9 วัด โดยใช้เวลาตั้งแต่กี่โมง 11:40 ตอนนี้ถึงเวลากี่โมงแล้ว
อันนี้เหรอ บ่าย 3:30
บ่าย 3:30 ก็ใช้เวลาไปเท่าไหร่เนาะ เสียเวลากับถ่ายรูปซะเยอะกว่า <laughs> ก็เดี๋ยวมีผลงานจากเลนส์ตัวนี้นะครับ Samyang AF 14 mm f 2.8 มิล จะใช้ในการถ่ายภาพนิ่งทั้งหมดของในคลิปนี้ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันดีกว่า
ใช่ วันนี้ได้บุญแล้ว แล้วก็ไปหาอะไรกินกันเลย
ไป ไงบ้าง 9 วัดภายในครึ่งวัน เหนื่อยไหม ร้อน <laughs> ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตะลุยกัน อันนี้เรามาอยู่ที่ร้าน COURAGE Coffee ซึ่งอยากจะบอกว่า เอสเย็นที่นี่เป็น signature ดีมาก จริงๆ มาแล้วก็กินซ้ำ จริงๆอะที่เส้นบางกรวยไทรน้อยอะตั้งแต่ทางนู้นอะที่เข้ามาจาก ราชพฤกษ์ปะ ราชพฤกษ์ก็วิ่งออกพระราม7เลยนะ วิ่งตามเส้นทางไปเนี่ย มีวัดเกิน9วัดนะ แต่นี่คือเราตั้งใจไว้ว่าเราจะ มาทำบุญไหว้พระแค่9วัด จริงๆอาจจะเสร็จเร็วกว่านี้ก็ได้ เราใช้เวลาในการ ถ่ายรูปแล้วก็เดินดูอะไรบ้าง
คราวหน้าว่างกะเที่ยวจะพาไปเที่ยวไหน ฝากติดตามและก็กดแชร์ กดไลค์กันด้วยนะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย